สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้เสนอเรื่องวิ่งไปวิ่งมา
ดาเนียลบทที่ 12 การเป็นขึ้นของบรรดาคนตาย ในครั้งนั้น มีคาเอลเจ้าผู้ครอบครองยิ่งใหญ่ ผู้คุ้มกันชนชาติของท่านจะลุกขึ้น และจะมีเวลายากลำบากอย่างไม่เคยมีมา ตั้งแต่ครั้งมีประชาชาติจนถึงสมัยนั้น แต่ในครั้งนั้นชนชาติของท่านจะได้รับการช่วยกู้ คือทุกคนที่มีชื่อบันทึกไว้ในหนังสือและคนเป็นอันมากในพวกที่หลับในผงคลีแห่งแผ่นดินโลกจะตื่นขึ้น บางก็จะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ บางก็เข้าสู่ความอับอาย และความขายหน้านิรันดร์ และบรรดาคนฉลาดจะส่องแสงเหมือนแสงท้องฟ้า และบรรดาผู้ที่ได้นำคนเป็นอันมากมาสู่ความชอบธรรม จะส่องแสงเหมือนอย่างดาวเป็นนิจนิรันดร์ แต่ตัวเจ้าดาเนียลเอ๋ย จงปิดถ้อยคำเหล่านั้นไว้ และประทับตราหนังสือนั้นเสียจนถึงวาระสุดท้าย คนเป็นอันมากจะวิ่งไปวิ่งมา และความรู้จะทวีขึ้น
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราโดยพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ เราขอพระองค์เปิดความคิดเราออกให้เราเห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังตรัสกับเรา อธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับ วันนี้หัวข้อเรื่องวิ่งไปวิ่งมาเหมาะกับนักวิ่งเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ชอบวิ่ง แต่ผมอยากให้เราเห็นตอนแรกก่อนว่านี่เป็นเรื่องยุคสุดท้ายนะครับ เป็นสิ่งที่ในหนังสือแดเนียลกำลังพูดถึงความนิมิตนะครับ แล้วก็ในพระคัมภีร์หลายตอนที่เราไม่ได้ดูกันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องนิมิตต่างๆ เป็นเรื่องแปลกๆนะครับ เป็นเรื่องสิ่งที่แดเนียลได้รับจากพระเจ้านะครับ ดังนั้นขอให้เราแยกออกจากชีวิตของเราส่วนตัวด้วยนะครับ ว่าบางคนฝันกินอิ่ม แล้วก็เห็นภาพอะไรต่างๆเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปตีความหมายเป็นนิมิตไปทั้งหมดนะครับ เวลานี้มีคาเอลนะครับ ทูตของพระเจ้าก็เล่านะครับ บอกให้ฟังว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะยากลำบากนะครับ เรารู้แล้วครับว่ายุคสุดท้ายมันจะยากลำบากนะครับ ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ แล้วก็ชนชาติของท่านก็คือชนชาติของพระเจ้าจะได้รับการช่วยกู้ คือทุกคนที่มีชื่อบันทึกไว้ในหนังสือนะครับ เราทุกคนเชื่อว่าเมื่อเราเข้ามาไว้วางใจพระเยซูคริสต์เรามีชื่อบันทึกไว้ในหนังสือแล้วนะครับ คนเป็นอันมากเป็นพวกที่หลับนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเรื่องเดียวกับที่เปาโลพูดเลยครับ ว่าคนที่ตายไปแล้วก็จะฟื้นขึ้นมานะครับ คนที่หลับไปแล้วก็จะตื่นขึ้นนะครับ บ้างก็จะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์นะครับ บ้างก็จะเข้าสู่ความอับอายนิรันดร์นะครับ ทำให้เราเห็นภาพนะครับว่ามีสองที่ที่เราในที่สุดมนุษย์จะต้องไปนะครับ จะไปที่ที่ เป็นชีวิตนิรันดร์หรือจะไปที่ที่เป็นความอับอายนิรันดร์นะครับ แต่บรรดาคนฉลาดจะส่องแสงนะครับ คนที่เลือกสิ่งที่ถูกต้องก็จะได้รับการ เชิดชูขึ้นนะครับก็คือเหมือนดวงดาวส่องแสงเหมือนดวงดาวนะครับ แต่ตัวเจ้าเองนะครับข้อ4บอกนะครับแดเนียล จงปิดถ้อยคำเหล่านี้ไว้เพราะยังไม่ถึงเวลาที่จะแจ้งให้คนทราบเลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่แดเนียลรับรู้มาตั้งนานแล้วนะครับเหมือนพวกเราวันนี้ครับเรารับรู้มาตั้งนานแล้วครับว่าวาระสุดท้ายครับผมอยากให้เราดูคำนี้ครับ คน เป็นอันมากจะวิ่งไปวิ่งมาครับ วิ่งไปวิ่งมานี่ไม่ใช่แบบนักวิ่งนะครับแต่ว่าเขาเองจะ บางคนตีความหมายนะครับเดินทางอย่างรวดเร็วนะครับหรือแม้ทั้งวันนี้เราก็สามารถที่จะวิ่งไปวิ่งมาได้เราเจอกันในอินเทอร์เน็ตนะครับเราเข้าห้องนี้ไปห้องนู้นได้นะครับ มันจะเดินทางได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็นี่เป็นภาพของการวิ่งไปวิ่งมานะครับแต่ว่าคนที่วิ่งไปวิ่งมาครับเขาแสวงหาอะไรกัน นะครับและความรู้ครับจะทวีขึ้นครับเรารู้ว่าเดี๋ยวนี้เรามีความรู้มากมายครับเกิดขึ้นครับจากโลกอินเทอร์เน็ต จากในยุคนี้ที่เรามีความรู้มากจนกระทั่งเรารู้ได้ทุกอย่างนะครับเราอยากรู้อะไรเรา search หาทันทีนะครับ ความรู้จะทวีมากขึ้นจะทวีขึ้นนะครับแต่คำหนึ่งที่อยากให้เห็นนะครับพระคัมภีร์แปลความหมายนี้ด้วยนะครับสำเนาโบราณบอกว่าความชั่วนะครับ อันนี้เรารู้ทันทีนะครับว่าทั้งความรู้มันมากับความชั่วด้วยนะครับ มันก็ทำให้ความชั่วทวีมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อความที่มาถึงเราวันนี้ครับ วาระสุดท้ายครับคนเป็นอันมากจะวิ่งหานะครับวิ่งไปวิ่งมา หาความจริงครับหาพระเจ้า หรือเขาจะเจอหรือไม่เจออันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าคนจะวิ่งไปวิ่งมาความรู้จะทวีมากขึ้นและความชั่วก็ทวีมากขึ้นด้วยครับ พี่น้องครับวันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงเราครับ เราไม่ใช่คนที่วิ่งไปวิ่งมานะครับเราเจอพระเจ้าแล้วเราวิ่งเข้าใส่นะครับ เราวิ่งเข้าเส้นชัยเราวิ่งเพื่อจะได้รับรางวัลของพระเจ้าที่เตรียมไว้ให้กับเราแล้วนะครับ คุณอาจจะคิดว่าเราไม่ใช่นักวิ่งนะครับแต่ว่าถึงเวลาหนึ่งครับชีวิต มนุษย์ทั้งหมด โดยเฉพาะในเวลานี้ครับเขาวิ่งไปวิ่งมาครับเขาสามารถเดินทางได้เร็วเขาแสวงหาความจริงครับ และคนที่ พระเจ้าทรง เลือกไว้ก็คือพวกเรานะครับ บางทีเราคุยกันเรื่องนี้ต้องคุยกันยาวนะครับคนที่พระเจ้าเลือกไว้เท่านั้นที่จะรอดนะครับ แล้วใครล่ะครับที่พระเจ้าเลือกไว้ คือทุกคนนะครับที่คุณออกไปประกาศเรื่องพระเจ้ากับเขาครับ บางทีเขาอาจจะไม่สนใจในครั้งที่หนึ่งนะครับไม่สนใจในครั้งที่สองแต่เขาไปสนใจในครั้งสุดท้าย และพระเจ้าก็ทำงานผ่านเราทุกคนนะครับในเมื่อเราไม่รู้ว่าใคร เป็นคนนั้นที่พระเจ้าเลือกสรรเอาไว้นะครับเราจำเป็นต้องพูดเรื่องของพระองค์กับทุกคนที่เราเจอครับ แล้วก็โดยเฉพาะ คนที่วิ่งไปวิ่งมาแสวงหาพระเจ้า และในเมื่อเขาได้รับความรู้ของโลกครับ เขาก็ได้รับความช่วยด้วยครับมันก็จะทวีมากขึ้นและนี่เป็นข้อความที่พระเจ้าพระเจ้ามาถึงเราทุกคนครับในยุคสุดท้ายครับ เราจำเป็นที่จะต้องให้ความรู้เรื่องของพระเจ้าคือความจริง กับคนเพราะว่าความรู้มันจะมีมากขึ้นและมีคนที่แสวงหามากขึ้น แต่จะมีคนส่วนหนึ่งครับที่จะไปสู่ความอับอายนิรันดร์ แต่ขอพระเจ้าช่วยให้คนเหล่านั้นไม่เป็นเราไม่เป็นคนที่เรารักนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับข้อความที่มาถึงเราเรารู้ว่าในยุคสุดท้ายเป็นแบบนี้เป็นสิ่งที่เรากำลัง พบเจออยู่ทุกวันนี้ทุกคน แสวงหาความรู้ได้รับ ข้อมูลต่างๆอย่างรวดเร็ว และน้อยคนที่จะเข้าหาพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่เราจะ เป็นคนที่ออกหาคนเหล่านั้นนำเขามาถึงพระเจ้า และให้เราฉวยโอกาสทุกครั้งที่เราได้เจอ ที่จะมีโอกาสได้พูดเรื่องพระเจ้ากับคนที่กำลังแสวงหา และในที่สุดเราเชื่อว่าพระเจ้า ทรง ฤทธิ์พระองค์ทรงทราบดีพระองค์ทรงเลือกสรรคนของพระองค์ไว้ และคนเหล่านั้นเป็นคนที่พระเจ้าจะนำเขา ให้เขาสามารถที่จะ เข้าใจ เรื่องของพระองค์และตัดสินใจต้อนรับพระองค์ พระเจ้าเรามีหน้าที่หว่านเรามีหน้าที่ประกาศ และเราเองอยากเป็นคนที่พระองค์ทรงใช้ ในจุดที่เราอยู่ในที่ที่เราไป เราจึงขอพระองค์ทรงโปรดใช้เราต่อไป ใช้ผู้ฟังทุกท่านให้เป็นเครื่องมือของพระองค์ด้วยกัน และอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านวันนี้นะครับใครที่ได้เจอคนวิ่งไปวิ่งมานะครับนำเขามา อย่างน้อยพูดเรื่องพระเจ้ากับเขานะครับ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ